พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วลังกตินะ ติวลัง สุขังปาปุนาติ
ผ้าบริวารอันหนึ่งสองสามสาธุ สาธุ อีกรูปหนึ่ง ใจที่สามใจนี้จะรับเป็นใจกฐินจะรับอีกไม่ได้แล้วหนึ่งสองสามสาธุ บวชศึกไปได้ปีหนึ่งแล้วก็มาปลูกต้นไม้เราตั้งใจนะขอฟังทีหนึ่งหนึ่งสองสามสาธุ ตอนนี้ทางด้านวินัยกรรมก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย
พรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของ นึกคุณณัฐนัท อำไพวงศ์คุณนิชใจ คุณสมจิต
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ กฐินัง อัฏฐละตุ สังโฆอิมัง สปะริวารัง ปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ